ก็ตอนนี้เมย์กลับถึงบ้านแล้ว แทนเป็นคนใหม่ คือเอ่อเมย์คิดว่าเมย์กลับมาถึงบ้านแล้วเมย์จะอัดคลิปนี้เป็นเป็นเป็นความจริงที่เมย์อยากจะบอกนะขณะที่เมย์แถลงการเอ่อ ที่เมย์ พูดติดๆขัดๆก็คือว่า มันมีมันมีตอนแถลงการเมย์คิดว่า ทุกคนคงเห็นแล้วว่ามันมีมันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เมย์แบบติดเออเออแล้วอยู่ดีก็เป็นภาษาสวิสเยอรมัน คืออยากจะบอกว่าณช่วงจังหวะนั้นเมย์อ่านแถลงการอยู่นะคะมันเป็น มันเป็นความ อะไรก็ไม่ทราบ เอ่อ เมย์มี ความรู้สึกว่ามันอยากจะร้องไห้เพราะว่า มันมีภาพ มันมี มันมีภาพ ของพระองค์ท่านขึ้นมาบนหัวเมย์เลยเว้ยคือ อันนี้บอกไม่ได้ดราม่านะแต่แค่อยากจะบอกความจริงความรู้สึกจริงๆมันมี ไม่รู้ว่ามันมีพระพักตร์ของพระองค์ท่านขึ้นมาบนหัวเมย์แล้วมันมีภาพที่คือภาพที่เมย์เห็นว่ามันเป็นแสงเลเซอร์ที่พวกนั้นได้ ส่องไม่ว่าจะเป็น หลายจังหวัดหรือว่าที่เยอรมัน ที่วัดราชวังด้วยแล้วคือมันทำให้เมย์แบบ อยู่ดีมันจุกเว้ยแล้วเมย์แบบพยายามที่จะแบบ ไม่อยากจะร้องอ่ะคิดว่ากลับบ้านมาจะมาปล่อยที่บ้านแหละ มัน มันคือ ความ ไม่พูดพูดไม่พูดไม่ถูกอ่ะพูดไม่ออกอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะมัน มันไม่ควรจะอะไรมากขนาดนี้แต่ว่าเมย์ก็ไม่รู้ทำไมเมย์ ไม่รู้สึกขนาดนี้ เมย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เมย์แค่รู้ว่าเมย์รักสถาบันเมย์รักประเทศไทยจริงๆเมย์รักคนไทยทุกคนเมย์ไม่อยากให้คนไทยทะเลาะกันเลยแล้วก็ เมย์ไม่อยากให้อยู่ประเทศไทยเป็นแบบนี้ เมย์ไม่อยากให้คนไทยทะเลาะกันเมย์มีความรู้สึกว่า มันตื้นตันมากที่วันนี้เมย์เห็นว่าคนไทยทุกคน คนไทยทุกคนที่ไปงานวันนี้คือมีความจงรักภักดีจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองจริงๆนะคะอันนี้ไม่ขอพูดเลยไม่รับเงินไม่อะไรทั้งสิ้นแล้ว ไม่อยากให้ทุกคน พูดจากันดีๆไม่ไม่อยากให้ประเทศเป็นแบบนี้ เมย์พูดในความจริงๆของใจเมย์เลยนะถ้าสมมุติวันหนึ่งเมย์ไปต่างประเทศแล้วอีกกลุ่มนึงอีกอีกอีกฝั่งนึงที่ที่คนละฝั่งกับเมย์เขาก็ไปต่างประเทศแล้วถ้าเกิดเมย์ไปเห็นว่าเขาถูกรังแก เมย์ก็ต้องช่วยเหลือเขาเพราะเขาเป็นคนไทยเหมือนเมย์แน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เมย์ก็ต้องช่วยเหลือเขาซึ่งมันไม่มีคือเราไม่สามารถที่จะหายจากการเป็นคนไทยได้เข้าใจไหมคะ แล้ว มัน มันเศร้าใจมากๆเศร้าใจมากจริงๆค่ะ แต่มันก็มีความภูมิใจวันนี้ที่เมย์ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ ในการออกมาบอกว่า ประเทศไทยเราดีมากแค่ไหนที่ที่ดำเนินมาได้ทุกวันนี้ ไม่อยากให้มองไปที่ การเมืองอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คือที่เมย์ออกมาที่เมย์ออกมาพูดคือเมย์ออกมาพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ เป็นสถาบันที่เมย์รักรักมากเลยแหละ ไม่ต้องมีใครบอกให้เมย์รัก เมย์เห็นสิ่งที่เมย์เห็นมันมากเพียงพอที่จะทำให้เมย์รักได้จนหมดใจขนาดนี้ <sighs> ถามว่าพ่อแม่เมย์ถ้าเกิดพ่อแม่เมย์เป็นอะไรไปเมย์จะเสียใจขนาดนี้ไหมมากเช่นกันค่ะ แล้วเมย์ก็เปรียบสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนเป็นบ้านเหมือนเป็นเหมือนเป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่ของเมย์ที่ทำให้เมย์ได้มีแผ่นดินที่สวยงามทำให้เมย์ได้มีความความภาคภูมิใจเวลาไปไหนทุกคนบอก oh Thailand is very beautiful you know I love Thailand Thailand is so such a beautiful country like that เมย์จริงๆมัน เนี่ยค่ะ ก็อยากจะบรรยายก็อยากจะบอกความในใจว่าตอนนี้ไม่ถึงบ้านแล้ว มันเป็นความอัดอั้นจริงๆมัน เมย์ก็ขอบคุณพี่ๆในในกลุ่มของอาชีวะปกป้องสถาบันทุกๆคนนะคะที่ให้กับทุกๆคนเลยที่ให้กำลังใจเมย์ทุกๆคนที่รักเมย์ทุกๆคนที่เป็นเอ่อ เป็น เป็นคนที่ใจเดียวกันเป็นคนที่รักสถาบันรักประเทศเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเมย์ไม่ได้เดินคนเดียวเมย์ไม่ได้ทำคนเดียวแล้วเมย์อยากให้ทุกคนเข้าใจเข้าใจด้วยว่าเราไม่ได้มีการรับจ้างเงินหรืออะไรทั้งสิ้นเราทำด้วยใจจริงๆนะคะ ก็อยากจะขอฝากไว้แค่นี้นะคะ Good night ค่ะ